หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับตัวเกมที่เรียกว่าเป็นกระแสมากๆเลยบน chain Tron เนี่ยโอ้โหมีเกมออกมาแบบติดๆกันเลย และมีเกมตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจมากกับ Ton Realm นะครับผมตัวเกมนี้ครับเป็นเกมแนวแบบขุด ซึ่งมันจะมีตัวเหรียญเนี่ยขึ้นตลอดนะครับเป็นเหรียญ TRT เราสามารถใช้เหรียญตัวนี้เนี่ยทำการแลกนะครับเป็นเหรียญ Tron ได้ แต่ว่าตัวเหรียญตัวนี้นะครับวิธีการขุดเนี่ยเราจะต้องทำการซื้อเจ้ากล่องที่จะเปิดเป็น NFT ในการขุดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ ก็เรามาดูในส่วนของ mission กันนะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ mission เหล่านี้นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น mission daily นะครับ อยู่ตรงนี้นะmission daily อยู่ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้จะเป็น mission ที่เป็นโซเชียลมีเดียครับ ก็คือคลิกพอจบเนี่ยก็หมดแล้วนะ เนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะเรากดไปเลย เดี๋ยวมันก็ได้นะครับผม อันนี้อ๋ออันนี้ให้แชร์นะครับ ให้แชร์เดี๋ยวแชร์หนึ่งทีครับ แล้วก็ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็โพสต์แบบนี้ปั๊บกดโพสต์เลย แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วอ้าวยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไงมันต้องให้มันลิงก์ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับโอเคครับ ทีนี้นะครับเราก็กดแชร์เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเป็นรูปแบบของตัวเกมนะครับ แล้วก็อันนี้ภารกิจประมาณนี้ครับ ภารกิจเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการมิ้นตัวกล่องกันเลยดีกว่าครับ ก็ให้คลิก buy นะครับ ตรงนี้หรือว่ากดที่กล่องตรงนี้ก็ได้นะ ในส่วนของตัวกล่องเนี่ย ถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ที่ 2,000 นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถูกมิ้นออกไปอยู่ที่ 17%แล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.9 ทรอนนะครับแล้ว 5 กล่องเนี่ยก็อยู่ที่ 14.5 คือแอดมองว่าถ้าเราเนี่ยจะทำการซื้อหรือมิ้นเนี่ยประมาณสัก 5 NFT หรือว่าประมาณสัก 10 เนี่ยกำลังดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ 15 20 เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับกำลังขุดก็จะแรงขึ้นอันนี้แอดเนี่ยทำการซื้อแล้วนะครับ เราก็สามารถกดซื้อได้เลยเปิดไปแล้ว อันนี้เปิดได้ทีหนึ่งนะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราพอเรากดซื้อนะครับ เราก็กด buy แต่ว่าคือเราจะต้องทำการเชื่อมกระเป๋าแบบนี้กันก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแอดยังไม่ได้เติมเพิ่มนะครับ ก็คือเติมไว้เท่าที่ซื้อเลยนะพอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาดูกล่องได้เลยนะครับ ที่หน้าตัวกระเป๋านี้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูที่ friend ก่อนนะครับในการชวนเพื่อนนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์แอดได้เลยนะสนับสนุน ต่อมานะครับเราจะมาทำการกดเปิดกล่องสุ่มกันว่าได้อะไรบ้างครับเริ่มต้นกันเลย โอ้โห ตัวแรกนะครับเป็นระดับ 4 นะ ก็มีแรงขุดอยู่ที่ 24 TRT นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ หรือต่อ hash นะ แล้วก็อัปเกรดเนี่ยก็จะใช้ตัวเหรียญโทเค็นนะครับ ภายในเกมเหมือนกันนะครับเราก็มาเปิดกันต่อเลยปุ๊บ โอ้โห ได้ C เหมือนกันนะครับ ขอแบบระดับ epic ได้ไหมนี่ครับ เริ่มเข้าไปเก็บเหรียญละ กดปั๊บ โอ้โห C อีกแล้ว ขอเด็ดๆหน่อย 1 2 วน 3 วน 4 แล้วกด random โป้ง โอ้โห ไม่ได้ได้ C อีกแล้ว ขอตัวดีกว่านี้ได้ไหม คือถามว่ามีระดับไหมครับ มีนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ มีระดับนะ มันมีระดับ ที่สามารถสุ่มได้นะ นี่เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ มีระดับ C C นี่เริ่มต้นนะคะ Common R แล้วก็ SR นะครับ แล้วก็มีระดับ UR UL ดิ แล้วก็ UR U แล้วก็มีระดับ CC นะครับ ขั้นสูงสุดนี่เป็นไง นี่คือในส่วนของระดับนะ เห็นไหม C นะครับ R แล้วก็ SR แล้วก็ UR แล้วก็ UL นะ โอเค เรามาลุ้นตัวสุดท้ายว่าเราจะได้ CC กันไหม เปิดขอ CC เฮ้ย ได้ R 1 ตัว ถือว่าใช้ได้ครับ แรงขุดก็มันก็จะแล้วแต่ตัวด้วยนะ อันนี้ก็แรงขุดถือว่าใช้ได้นะ 30 28 24 อันนี้ก็กากสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยเลเวล2เราก็สามารถอัพได้ แต่ว่าเราก็ใช้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ โอเค ทีนี้นะครับเราก็ทำการดูได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวละครของเราเนี่ยจะทำการเข้าไปแล้วก็ทำการเก็บเหรียญไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ อันนี้เนี่ยได้ทำการเก็บมาแล้วนะ อันนี้คือถ้าเราจะเก็บเนี่ยเราสามารถเก็บได้จากตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับต่อชั่วโมงที่141 ตัวเหรียญก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ earn เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยฟีเจอร์ PVP ที่จะเปิดตัวเนี่ยเร็วๆนี้จะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยต่อสู้ด้วยนักรบนะครับที่พวกเขาเนี่ย ทำการเปิดมาแล้วก็จะได้รางวัลนะครับเป็นเงินสดคือ Tron นั่นเอง แล้วก็ การอัปเกรดเนี่ย มันจะสำคัญมากนะครับแปลว่าเราต้องขุดเหรียญเพื่อทำการอัปเกรดให้กับตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้น ส่วนหีบ 2,000 ใบแรกเนี่ยจะมีราคาเพียงแค่ 2.9 ทรอนนะครับ รวมถึงหีบ 50,000 ใบ เข้าร่วมก่อนกำหนดจะได้รับโทเค็นสูงสุดนะครับ ซึ่งถ้าระดับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ UL เนาะ มีโอกาสเพียงแค่ 0.3% แต่รางวัลมันคุ้มอยู่แล้วแหละแหมปกติใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ PVP นะครับ จะมีกำลังนะครับที่จะช่วยให้ผู้เล่นได้รับรางวัลนะ ก็คือเอาง่ายๆว่า earn เนี่ยผ่านตัว PVP นั่นเอง โหมด PVP เนี่ยจะใช้ทหารของเราเป็นการต่อสู้ ในการอัปเกรดจะใช้เป็น TRT ครับ ก็คือให้เราเนี่ยทำการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่โหมดของการ PVP นั่นก็คือเราก็เก็บเหรียญเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นำมาอัปเกรดเพิ่ม ตัวละครของเราเนี่ยให้เก่งขึ้น แล้วก็เมื่อไอตัวฟีเจอร์นะครับ Marketplace มาก็คือตลาดนะครับ ก็เราสามารถซื้อขายทหารเหล่านั้นได้นะ เอาเป็นว่าเราปั่นให้เก่งๆใช่ไหมเราก็ไปต่อสู้ เราก็จะได้รับตัวเหรียญทอนกลับมา ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยทำการเติมทอนเข้าไปสะสมสะสม แล้วเขาก็จะเอาพูตรงนั้นเนี่ยไปเติมแล้วก็ให้ earn กันนั่นเองครับผม ซึ่งมูลค่าในระยะยาวครับโปรเจกต์นี้ขึ้นอยู่กับในช่วงเริ่มต้นนะครับ ดังนั้นการได้รับนะครับ ก็คือแปลว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยบอกอย่างที่บอกนะครับ อันนี้เหมือนช่วงระดมทุนแรกนะครับ เหมือน Pre-sale นั่นแหละ เรามาซื้อก่อนนะ ก็เอาเงินเนี่ยไประดมกัน แล้วก็มาทำเป็นโหมด PVP เพื่อ รับเงินในจำนวนที่อยู่ในกองนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ add ไปได้เลย ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะครับ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึง ตอนนี้เนี่ยราคา TON เนี่ยจะอยู่ที่ 500 นะ ถ้าราคา 2.9 เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาท ถ้าเกิดว่าซื้อไป 3 ตัว อย่างแอดซื้อไป 5 นะครับ 5 5 25 ก็ประมาณ 2,500 นะ ประมาณนี้ราคาก็ถือว่า ยังไม่แพงมากนะครับ ยังไม่ถึง100เหรียญนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการอัปเกรดไปก่อนนะ ระหว่างที่เรารอให้เปิดโหมดของการ earn ก็คือตัว PVP นั่นเอง เราสามารถดูการอัปเดตนะครับ ได้จากตัว Telegram กลุ่มที่เขาเนี่ยทำการตั้งไว้ได้เลยนะจำนวนคนก็เยอะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกล่องเราก็เช็คไปได้นะครับ ว่ามีการ earn ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ มีการเนี่ยถ้าเราดูนะครับ มีการระดมไปแล้วนะครับ ทั้งหมด 900 ก็ถือว่าเกือบครึ่งทางแล้วนะ เพราะว่าถ้า 1,000 เนี่ยก็ประมาณครึ่งทางเห็นไหมครับ เหรียญก็วิ่งตลอดเลย แล้วก็ทำการสะสมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะทำการอัปเกรดอะไรดีนะ ส่วนตัวแอดก็คงมานั่งอัปเกรดตัว R แล้วกัน เพราะว่ามันระดับมันสูงกว่า แล้วก็พอเราปั้นตัวไหนที่มันเก่งๆเนี่ย เราสามารถนำตัวละครเหล่านี้เนี่ยไปทำการขายใน Marketplace ได้นะครับ ถ้าเปิดแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกม มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยโห แต่ว่าแอดเนี่ยเปิดได้ตัว R แค่ตัวเดียวเอง นี่นี่นี่โอ้โห SR นะครับ CC สุดยอด มีคนเปิดได้ด้วยอ่ะ โห อย่างกาวเลยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครนะครับสนใจและอยากมาเล่นนะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ